มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับผม หุ้น SPACK หรือว่าบริษัท SPAC and Print Public Company Limited นะครับไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัว SPACK นะครับเป็นผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์นะครับ กระดาษแล้วก็ประเภทกล่องกระดาษได้แก่ กล่องพิมพ์พาณิชย์ หรือกล่องพิมพ์ออฟเซ็ตกล่องลูกฟูกแบบครบวงจรนะครับ โดยตัวรายได้นั้นเขาได้รายได้จากการผลิตกล่องลูกฟูกถึง 68.72% นะครับ แล้วก็อีก 28.74% นี้ได้จากตัวกล่องพิมพ์ออฟเซ็ตนะครับ แล้วก็อีก 2% ได้จากตัววัตถุดิบต่างๆนะครับที่ขายในการผลิตนะครับผม โดยตัวรายได้งบการเงินลดลง 5% year on year นะครับเมื่อเทียบ Q3 2023 กับ Q3 2022 นะครับ ตัวกำไรเพิ่มขึ้น 2,882% year on year เลยนะครับ ตัวหนี้สินลดลง 23% year on year ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 3% year on year เรียกว่ารายได้ลดแต่กำไรก็ถือว่ามีการพลิกฟื้นเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ โดยปัจจุบันคิดเป็น PE อยู่ที่ 30 เท่านะครับ แปลผลได้ง่ายก็ลงทุนกัน 30 ปีคืนทุนถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ valuation ถ้าเป็น PE นะครับ แต่ถ้ามองจาก PBV Book Value ก็ยังถือว่ามีแต้มต่อนะครับ ได้น้อยกว่า 1 นะครับ เคสนี้ได้ 0.99 เท่านะครับผมแปลผลได้ง่ายถ้าเทียบ Asset ที่มีในบริษัทเราซื้อเข้าไปราคานี้ก็ได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับ Book Value น้อยกว่า 1 นั่นเองนะครับผมก็ต้องรอการพลิกฟื้น turnaround แรงๆนะครับ ถ้างบวิ่งสวยๆนะครับ ก็จะกด PE ลงแล้วก็ราคาก็จะวิ่งได้นะครับ เพราะว่าตัวงบการเงินนะครับก็เป็นเจ้ามือที่แท้จริงของตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ ตัว DE ratio นะครับตึงๆอยู่ที่ 1.38 เท่า ถ้า DE ratio หนี้สินลงทุนมากกว่า 2 ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ ถ้าน้อยกว่า 1 ก็ดีงามนะครับ ถ้า1 2 ก็ตึงๆหน่อยนะครับ ยิวปันผลยังไม่มีมาให้เพราะต้องรอพลิกฟื้น turnaround แรงๆกว่านี้นะครับสำหรับ SPACK นะครับผู้ใดๆสนใจบริษัทผู้ผลิตกล่องลูกฟูกนะครับ แล้วก็กล่องกระดาษแบบครบวงจรก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันก่อนลงทุนในเชิง VI เชิงพื้นฐานกันนะครับสำหรับ SPACK นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอะไรไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมีhistogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกัน ยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ time frame month นะครับ เพื่อนๆที่เทรด time frame month เล่น time frame month ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว time frame week ภาพระยะกลางนะครับ time frame week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง time frame week เพื่อนๆที่เล่น time frame week ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องถือกันไปยาวๆก่อนนะครับ ยังไม่มีสัญญาณ take profit ทำกำไรแต่อย่างใดนะครับ สัญญาณขายออกก็คือมีการตัดลงของ MACD น้ำเงินนะครับ เส้นน้ำเงินตัดแดงลงแล้วก็ปรากฏ แท่ง histogram แท่งแรกก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้ทุก time frame นะครับผม ไปดูตัว time frame day ภาพระยะสั้นนะครับ time frame day พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจุ่มลงไปใต้น้ำยาวๆเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะสั้น time frame day เพื่อนๆที่เล่น time frame day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรก แล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนนะครับ รอสัญญาณเข้าซื้อรอบใหม่ตอนที่ MACD น้ำเงิน ตัดแดงเชิดขึ้นแล้วก็ปรากฏ แท่ง histogram แท่งแรกสีเขียวก็ follow buy ได้เลยนะครับ ทางเทคนิคก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะ ช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองมอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ
สวัสดีครับ
มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ